ก็ถึงบอกค่ะต้องมาเปรียบเทียบเอาเรื่องของเกณฑ์ทหารมาบ้างแล้วก็ตั้งคุณวีระนะคะสาม
ใช่ไหม
ค่ะ
เกลอเราเป็นกรรมการบ้างใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะกลัวเหมือนกันก็กลัวนะครับ
อาจารย์มองว่าเรื่องนี้มันมีผลต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของไทยโดยเฉพาะในสายตาของชาวโลกที่เขามองว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาไม่มีลักษณะอย่างนี้แต่ว่าในสังคมไทยเนี่ยดูเหมือนว่าจะเคยชินหรืออย่างไรกับการรัฐประหารก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมีคนจำนวนหนึ่งที่ไปยอมรับตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยฮะคือสิ่งที่เรามีความจำเป็นนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะยอมรับอย่างที่
ค่ะ
ว่าไปเนี่ยนะครับว่ามัน ก็คืออาจจะอยู่ตกอยู่ในสภาพที่ว่าเราเคยชินอยู่กับระบบอุปถัมภ์อะไรต่างๆมาแล้วแต่นะครับแต่
น่าจะงันค่ะน่าจะงันตอนนั้นค่ะ ค่ะ
มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเรายอมไม่ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องบอกกับสายตาชาวโลกว่าไม่ใช่นะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะบอกกับศาลเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราจำเป็นจะต้องทนนะฮะที่เราจำเป็นจะต้องคล้ายๆว่าถูกกดขี่
ค่ะ
ทำรัฐประหารครั้งนึงแล้วหนีกันหัวซุกหัวซุนตามล่าตามล่ากันยังเนี่ยเป็นทาสหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นไปแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่าไม่ได้แล้วแล้วเราจะไปหวังพึ่งใคร
ค่ะ
เราจะไปจับอาวุธสู้กับเขาเนี่ยก็ตายฟรีฮะแล้วก็ดียิงกันกราดเกลื่อนใช่ไหมครับไม่มีทางหนใดหนใดนั่นหรอกนอกจากว่าเป็นกระบวนการต่อสู้โดยสันติวิธีนะฮะโดยกระบวนการในการร้องเรียนไปแต่ว่าเราก็หวังใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
นะเราก็หวังว่าศาลเนี่ยท่านจะเป็นที่พึ่งของเราได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับเมื่อปี 2536 มีการตัดสินคดี ที่คณะรสช.นี่ตั้งคณะกรรมการกทศลักษณะเช่นเดียวกันนี้นะครับ
ค่ะ
นะเพื่อจะทำการยึดทรัพย์นักการเมืองที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหารเมื่อเดือนปี 2534 เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
เดือนกุมภาพันธ์ลักษณะเดียวกันเลย
ค่ะ
นะครับแต่ถึงตอนนั้นนะศาลฎีกาตอนนั้นยังไม่มีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่ศาลฎีกาในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ตัดสินเลย ยกฟ้อง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เหตุเพราะว่าเป็นองค์กรซึ่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาใช้อำนาจคล้ายๆเป็นกึ่งศาล
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะศาล
ในความจริงเขามีต้นแบบมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าศาลยังเป็นที่พึ่งได้ใช่ไหมครับทีนี้มาถึงวันนี้เวลามันก็ผ่านไปตั้งหลายปีแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ เขาลืมมั้งคะคงจะลืม
ใช่ไหมครับ แล้วทำไมนะครับ มาคทศ.ก็ตั้งโดยคณะรัฐประหารเหมือนกันนะฮะแล้วคนที่ถูกตกเป็นจำเลยเป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ถูกรัฐประหารโค่นล้มลงจากอำนาจแล้วก็ยังไม่พอนะฮะยังไปผลักเขาให้เป็น
ค่ะ
ผู้ต้องหาเป็นจำเลยอีก
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะฮะเป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็จะไปยึดทรัพย์เขาอีกอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่คราวนี้ทำไมศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปรับรองล่ะ แสดงว่าเอ๊ะ ประเทศไทย
ผิดเพี้ยนไปแล้วผิดเพี้ยนไปแล้วค่ะ
มันจะหมดอนาคตไปแล้วเหรอ
อืม
แล้วเราจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้มันก็เลยชัดเจนตอกย้ำสิ่งที่สังคมได้
ลงว่าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับก็ปฏิวัติกัน
ค่ะ
อยู่ตลอดนะครับ
ตลอดเวลา
อืม
เรื่อยไป
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็มีการรับรอง
ปฏิวัติแล้วมันดีเนี่ย
ออกกฎหมายมารับรองตัวเอง
หนึ่งง่าย ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สองใช้กำลังของชาตินะครับใช้กำลังของกองทัพของชาตินะครับงบประมาณภาษีอากรจากประชาชนทั้งนั้นนะครับมีหนำซ้ำคราวนี้มาแปลกด้วยปฏิวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วขอค่าจ้างปฏิวัติด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
รวยกันไป
ค่ะ
ระว่ากันไปตั้งพันๆล้านเลยแล้วหลัง
ตามๆกันใช่ค่ะ
อืม
จากนั้นก็อำนาจอะไรต่างๆเนี่ยตั้งพรรคพวกเข้ามาเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ค่ะ
ตั้งเข้ามาเป็นคตสตั้งเข้ามาเป็นกกตตั้งเข้ามาเป็นปปช เอ๊ะแบบนี้มันไม่ใช่การรัฐประหารเพื่อที่จะสร้างสังคมไทยให้ไปสู่สังคมที่ดีเหมือนอย่างที่โอ้อวดกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วที่มักจะพูดกันอยู่เสมอนะครับที่บอกว่าเนี่ยทุกครั้งที่ปฏิวัติรัฐประหารก็เป็นการปกป้องสถาบัน
ค่ะ
อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีไหนก็แล้วแต่ทุกคนมีความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกันหมด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากจะถามว่าคณะรัฐประหาร ที่เขา อวดนักอวดหนาว่าเขาเนี่ยปกป้องสถาบันเทิดทูนสถาบันนาคนะครับหนึ่งเนี่ยเขาคณะรัฐประหารเนี่ยนะครับ19
ค่ะ ค่ะ
กันยายนเนี่ยเขาล้มใคร
อืม
หนึ่งเขาล้มนายกรัฐมนตรี ชื่อพันตำรวจโท Thaksin ชินวัตร
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเป็นคนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เขาล้มไปเนี่ยเขาล้มพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ด้วยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ อย่างนี้เทิดทูนสถาบันหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันที่สองสิ่งที่คณะเขาล้มไปเนี่ยเขาไปล้มรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
2549 เพราะฉะนั้นขอให้เลิกพูดสักที
ค่ะเรื่องสถาบัน
ปฏิวัติรัฐประหารเพื่อปกป้องสถาบันเลิกพูดสักทีฮะ
อืม ค่ะ
อาจารย์คะที่เขาพูดเป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะแบบโยนความรับผิดชอบไปอีกสิ่งหนึ่งนะคะมันมีทฤษฎีค่ะว่าการตัวเองไม่ผิดตัวเองไม่ผิดค่ะที่ทำไปเพื่อบางแบบเพื่อสถาบันไงคะ
ใช่ไหมครับ จะปรามไงฮะ เหมือนกับจะปราม นะฮะ นั่นฮะ มันจึงกลายเป็นสิ่งที่อาจารย์พยายามจะพูดว่าเออนี่มันเป็นยุติธรรมทางเดียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปก็ปฏิวัติกันเรื่อย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะปฏิวัตินั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นผู้มีอำนาจแล้วเนี่ยยังตั้งตัวเป็นโจทย์ได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ผลักตรงนี้ไปเป็นจำเลยหมด
ค่ะ
แล้วใครที่เป็นพรรคพวกเข้ามาสวามิภักดิ์ก็หาว่าไอ้คนเหล่านี้ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะจะได้ดิบได้ดีไปหมดเลย
ไอ้คนที่แม้กระทั่งคนที่มีชื่อเสียงเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเคยเป็นผบ.ทบ.เนี่ยนะครับท่านปรารถนาที่จะเข้าไปสู่วงการเมืองเพื่อที่จะสร้างความสมานฉันท์ให้กับคนในชาตินะครับไปเดินไปสมัครพรรคเพื่อไทยท่านก็บอกว่านี่ระวังจะทรยศชาตินะ
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วอย่างเนี้ยใช่ไหมครับ จะให้ประชาชนไปพึ่งใครก็บอกเรียนตรงๆนะครับด้วยความเคารพจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
เคารพอยากจะให้ศาลเนี่ยเป็นที่พึ่งว่าชี้
ชี้ผิด
ให้ประชาชนชี้นะว่า
ผิดถูกให้มันถูกต้องค่ะ
มันผิดนะ
ค่ะ
เพียงแค่นั้นเองนะฮะ
อืม
ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ได้สมใจนึกนะฮะ
ค่ะ
มันก็แค่นั้นเองผลเสียแต่ผลได้มันมหาศาล
ค่ะ
แต่พอศาลบอกว่าถูกต้องแล้ว
อืม
ที่ปฏิวัติรัฐประหารอะไรต่างๆนี่ถูกต้องมา
ค่ะ
เป็น
แน่นอนมันก็
ตกลง
เอกฉันท์เป็น
มี
หมดเลยฮะ
เอกฉันท์
ค่ะ
เสียหายหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีผล
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
กระทบต่อไปถึง
ค่ะ
ต่อไปแน่นอนฮะ
การเมืองไทยในอนาคต
ค่ะ
นี่คือการอะไรเหมือนกับเป็นการ
ค่ะ
ไปส่งเสริมวงจรอุบาททางการเมือง
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเราก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะหยุดสักทีหนึ่ง ปฏิวัติรัฐประหารนะฮะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งรัฐบาลมีการเลือกตั้งแล้วก็คอร์รัปชันแล้วก็
ค่ะ อืม
ค่ะ
ปฏิวัติรัฐประหารวนเวียนกันอยู่อย่าง
ค่ะ
เป็น
นี้นะ
ค่ะใช่
วงจรอุบาท
ประเทศไทยไม่ต้องไปไหน
ค่ะ
เราก็หวังว่าให้ศาลเนี่ยซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายนะฮะเป็นเสาหลักของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยท่านชี้ลงไปนะฮะท่านใช้ความศักดิ์สิทธิ์ท่านใช้ความกล้าหาญ
ค่ะ
และใช้ความที่บอกว่ารักชาติบ้านเมืองรักประชาชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ชี้ไปเท่านั้นเองฮะ
แสดงให้เราเห็นจริงๆ
ต่อจากนี้ไปนะครับจะไม่มีใครรัฐประหารอีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าเป็นอย่างนี้ขออภัยนะครับจำเป็นที่จะต้องพูดท่านกำลังให้ท้ายคนรัฐประหารหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
มัน
ค่ะ
พูดถ้าพูดเป็นอย่างนี้นะครับบอกมันไม่แฟร์
ค่ะ ฟังแล้วก็น่ากลัวสถานการณ์ตอนนี้ว่าเราก็สุ่มเสี่ยงอยู่ในสถานการณ์หรือภาวะที่อาจจะเกิดรัฐประหารขึ้นอีกได้หรือไม่
นะ วงจรอุบาทครับ
นะคะจะกลับมาอีกหรือไม่
มันก็จะกลับมา